ค่ะ ดิฉันนางสาวลัคนายินทรัพย์นะคะ วันนี้ จะมาทำการประยุกต์ใช้โปรแกรม Adobe Photoshop นะคะ เกี่ยวกับการทำปกหนังสือการ์ตูนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะมาคลิกที่ไฟล์นะคะ เลือกที่ New นะคะ ตรงนี้จะตั้งเป็นปกหนังสือนะคะ ตรง Preset นะคะ เราจะเลือกเป็น International Paper นะคะ ตรงไซส์นะคะ ก็จะเป็น A4 นะคะ ส่วนความกว้างกับความสูงนะคะ เขาก็จะเป็นคนกำหนดมาให้เราแล้ว ตรงนี้นะคะจะเป็น resolution นะคะ หรือค่าความละเอียดนะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่ 300 นะคะ ตรงนี้คือ color mode นะคะ ก็คือโหมดสีนั่นเอง ก็ขอเป็นเรามันก็จะตั้งเป็น CMYK color นะคะ คลิกปุ่มโอเคเลย หลังจากนั้นเราจะได้ background มานะคะ ก็ให้เปลี่ยนจาก background เป็น layer ซะก่อน ค่ะ แล้วก็มาคลิกที่ convert size นะคะ เพื่อปรับตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ เว้นระยะห่างของการเย็บมุมนะคะ โอ้ย ค่ะ แล้วคลิกปุ่มโอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปที่ถังสีนะคะ เพื่อที่จะลงสีกันเลย สีจะแตกต่างกันไม่มากสักเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นก็จะทำเป็นวงรีนะคะ อาจจะใหญ่เกินไปหรือยังไงก็สามารถปรับได้หมดนะคะ สามารถขยับขยายได้นะคะ ตามใจเราเลย โอเค หลังจากนั้น ให้เพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่หนึ่ง layer นะคะ แล้วก็ไปหารูปมา เพื่อง่ายในการตกแต่งมากขึ้นนะคะ คลิกที่ปุ่ม Enter เลย เมื่อเราเลือกรูปได้แล้วคลิกปุ่ม Enter ได้แล้ว มันจะขึ้นมาเป็นกรอบรูปอย่างนี้นะคะ ให้เราไปที่ยางลบนะคะ คลิกปุ่มโอเคแล้วลบได้เลย โอเค เราก็สามารถที่จะขยับให้มันเข้ามุมได้ดียิ่งขึ้นนะ เราก็จะไปเพิ่มตัวอักษรนะคะ เป็นคำว่ามิกกี้เมาส์ลงไปนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้คำว่า Mickey Mouse มาแล้วนะคะ เราก็เข้าไปเปลี่ยนสีเลย ขอเป็นสีแดงนะคะ โอเค คลิกปุ่มถูกได้เลยค่ะ เราสามารถขยับขยายไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ตามใจเรา แต่ขอไว้ข้างล่างแล้วกันนะคะ ค่ะ ก็นี่ก็คือการทำหน้าปกแบบ ง่ายๆนะคะ จากโปรแกรม Adobe Photoshop เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ